ทำออฟฟิศอะพี่และคนอีสานมากรุงเทพทำได้แค่มากสุดก็คือปั้นข้าวเหนียวขายอะพี่
You follow me, me follow you โอเค
เฮ้ยไอ้มึงเตะปลั๊กเหรอ
เออเพื่อนกูหมั่นไส้แม่งว่ะ
เฮ้ยเหี้ยมึงเสียบปลั๊กให้กูเลยนะ
เออทำไมมึงจะเตะด้วยเหรอวะ
เออกูอยากเตะปลั๊กไอ้เหี้ย
เอาจัดไปเด้
กูเป็นคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติพูดจาอย่างเงี้ยปากมึงแม่งโคตรน่าจีบมึงแม่งโคตรน่าจีบกูเป็นคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติ toxic อย่างนี้พวกมึงแม่งลูกกะลีมึงแม่งลูกกะลี
ไอสัตว์มันดูถูกคนอีสานคนเฮียอย่างมึงควรจะโดนล้านผ่านมึงหิวแสงนะครับไอสันขวานปากเก่งอย่างเงี้ยมันโดนจับประหารมึงบอกรังเกียจพวกกูเด็ดปลาร้าเด็กแต่กูว่าหน้าตากูหลองกูพ้องเอ๊ะมึงบอกหน้ากูมันเป็นเสื้อสมุทรแต่หน้าของมึงเหมือนศพโดนขุดเอ้า
รำกูยังกังวานให้พวกจันทานยังมารับประทานจัดมาไอ้สัสจัดจานเดี๋ยวกูเสิร์ฟมึงด้วยบาทา
มึงไม่ได้เป็นศักดินามึงไม่ได้เป็นราชามึงหน้าเทาเมายาขาเมาเผามาเดี๋ยวกูเสิร์ฟมึงด้วยบาทา
กูเป็นคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติพูดจาอย่างเงี้ยปากมึงแม่งโคตรน่าจีบมึงแม่งโคตรน่าจีบกูเป็นคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติ toxic อย่างนี้พวกมึงแม่งลูกกะลีมึงแม่งลูกกะลีสวัสดีครับลูกอีดอกลูกอีปอบอ้อพ่อกับแม่ไม่ได้สอนมารยาทไหลหอกโตเป็นควายแล้วต้องให้บอกหรือกระเจียวยังไม่ถอกเดินห้างแล้วทำเฟี้ยวแต่ดูจริงไม่เสียวสัตว์อู้ชอบปะเก่งและทำเฟี้ยวระวังสักวันจะเกี่ยวหมัด บอกให้พวกมึงเงียบก่อน shut up เก็บปากไว้อมเหรียญเถอะกูบอกให้พวกมึง shut the fuck up ส่องกระจกดูตัวเองบ้างเถอะพระมังกรฟ้าคุยอะไรอ่ะพระมังกรฟ้าคุยอะไรอ่ะอ้ออีสานกูมีแต่มวยไทยอีสานกูมีแต่มวยไทยอ่ะอ้อมึงบอกกูดำแดดพระแหวกปูนท่าหนักกว่าพ่อมึงก็พาแกไปโดดตึกนะถ้าแกตายแล้วมึงเศร้าเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงเหล้าเดี๋ยวกูพาไปส่องอึ่งอ่ะถ้าวันไหนแม่มึงเหงาบอกให้เขาทักมาเดี๋ยวกูพาไปหนึ่งหนึ่งอ่ะแต่เรื่องที่กูคาใจเหตุฉันไหนตรงนั้นมีคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติพูดจาอย่างเงี้ยปากมึงแม่งโคตรน่าจีบมึงแม่งโคตรน่าจีบกูเป็นคนอีสานและหนักหัวพ่อมึงติหนักหัวแม่มึงติ toxic อย่างนี้พวกมึงแม่งลูกกะลีมึงแม่งลูกกะลีว้าว
เออกูเป็นคนอีสานนะหัวพ่อหัวแม่สู้บ่
ว้า
เฮ้ยมึงสิเอาจังได
เออ
ฮะบอก
บอกให้กูเลิกกินหมามึงเอาหมาออกจากปากก่อนเจ้าของอ่ะ
เฮ้ย
บื้อ
มาสิแม่มึง
เย้า